ก็เป็นสาวเอสกิโมไปค่ะ ชิวๆ สาวสองอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจ หิมะก็ตกกระหน่ำขนาดนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นไงบ้าง นี่ไงหิมะตกเต็มเลยค่ะ โอ้โห ชีวิตรันทดจริงๆ โควิดก็ระบาด อากาศก็หนาว หิมะก็ตก คนก็เจอไม่ได้ อยู่แต่คนเดียวเนี่ยค่ะ คุยกับกล้องเนี่ยค่ะ ดูสภาพการเป็นยังไงบ้าง อ่า เรามาชมกันนะคะหิมะค่ะ โอ้โห หนาวมาก global warming มีจริงหรือเปล่า ดูสิคะ อยู่คนเดียวค่ะ ทั้งเวิ้ง ไม่มีคนเลยค่ะ ไม่มีคนเลย ชีวิตสาวสอง ต้องมารันทดอยู่ที่ยุโรป เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ หิมะ พอไหมคะ เกินจะพอ หนาวมาก ผมติดลบสุดฤทธิ์ ก็สาวสองเดินคนเดียวค่ะ ไม่แคร์สื่อค่ะ ช่วงไหน เออ อยู่แต่ในบ้านก็ประสาทจะแดกนะคะ ช่วงโควิด เบลเยียมก็ล็อกดาวน์ค่ะ ไม่มีอะไรจะทำค่ะ โอ้ยเซ็ง นั่นไง ก็เป็นยูทูบเบอร์ ชิวๆค่ะ มีผู้ติดตามสองคน ตอนนี้อาจจะสี่แล้วมั้งคะ อยากทำอะไรก็ทำ ไม่แคร์สื่อ นี่ไงคะ นี่ค่ะ แถวบ้าน ไม่มีคนเลยค่ะ เงียบมาก เดินไปเรื่อยๆ ชิวๆ อากาศหนาวจริงๆ หิมะตกกระหน่ำ โอ้โห จะออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ จะทำเค้ก ก็ดูก่อนว่าจะทำเค้กอะไรดี นี่เก้าอี้ จะนั่งยังไงเนี่ย นั่งก็นั่งไม่ได้ นั่งก็เดี๋ยวแฉะ โอเค เนี่ย ตามบ้านคน หิมะตรึม เกินจะลืมค่ะ global warming มาแล้วค่ะ ก็เป็นสาวเอสกิโมไปค่ะ สาวสองอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจ หิมะก็ตกกระหน่ำขนาดนี้ ก็คนก็ไม่มีทางได้เจอโควิดก็ระบาด โอ้ย สิบเอ็ด ล้านคนค่ะ ติดกันละสองสามพันคน เมืองไทยก็กลับไม่ได้ เพราะเบลเยียมไม่ให้ออกนอกประเทศ เพื่อนก็ไม่กล้าเจอ เพราะกลัวว่าเจอเพื่อนแล้วเดี๋ยวก็จะมาเจอโควิดด้วย ก็อยู่คนเดียวคุยหน้ากล้องไปนะคะ คุยกับแฟนๆค่ะ มีผู้ติดตามสี่คนแล้วตอนนี้ ไม่แคร์สื่อค่ะ อยู่คนเดียวทำคนเดียวอัดคลิปคนเดียว ตัดต่อคนเดียวโพสต์คนเดียวนะคะ รอให้เมืองเปิดก่อนค่ะ กิจกรรมก็เดี๋ยวก็จะมีมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็แค่พาชมดูหิมะกันไป แบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ หนาวมากค่ะ หนาวเข้ากระดูกเลยตอนนี้ บอกตรงๆ โอ้โห หิมะตกน่ากลัวมาก อีกจุดหนึ่งนะคะ ชีวิตกันนี่ค่ะ ที่บ้าน มีแต่น้ำธรรมชาติ ไปข้างนอกเขาก็ไม่รู้กันนะว่าเราเป็นสาวสองนะ อยู่ที่นี่ เพราะว่าสาวสองของคนไทยบ้านเราเนี่ย เขาก็จะเหมือนน้องนีนิดนึงเนาะ เออ นี่ก็เป็นความโชคดีไป มีหนุ่มยืนอยู่คนหนึ่งนะคะโทรโทรศัพท์อยู่ ไม่รู้ใครจะปล้ำใครค่ะ นี่ค่ะ ไปเลยค่ะ พอไหมคะหิมะ นี่ก็เป็นจักรยานของทางประเทศเบลเยียมนะคะ ที่ให้ ผู้โดยสารทั่วไปสามารถเช่าได้ ปีหนึ่งก็ห้าสิบยูโรค่ะ ไม่ได้แพงเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขี่จักรยานยังไง ปั่นจักรยานยังไง เพราะว่า หิมะตรึมมาก ขนาดนี้ ก็ต้องพักก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตามทางเดินก็นี่นะคะ ตรึมมากหิมะตรึมไปทุกจุด ตรึมไปทุกที่ ทุกที่มีแต่หิมะค่ะ อี พี นี้ เดินกันแบบชิวๆ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกันนะคะ หิมะขนาดนี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ โควิดก็ระบาดเหลือเกิน เนี่ยต้นมงต้นไม้ สงสารต้นไม้จังเลย ต้นไม้ก็กระหน่ำเลยค่ะหิมะ ตรึมมาก ไปถึงนู่นเลย ตรึมสู้ตายค่ะ